สวัสดีครับวันนี้พบกับเราสองคนนะครับอยู่ที่ Lotus ขับ4 True Shop นั่นเองนะครับวันนี้ก็มาแนะนำในเรื่องของนาฬิกาเรื่องของตัวสุขภาพนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ารายละเอียดแล้วก็ตัวนาฬิกาโมเดลเป็นแบบไหนครับเดี๋ยวลองแพนกล้องมานิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Fit 4นะครับผมนะฮะ ตัวนี้มาด้วยกัน2แบบนะครับตัวแรกจะเป็น Fit 4ในราคา 3,990 บาทนะครับผมนะฮะค่าความสว่างของจอที่ 2,000 nit เลยนะฮะตอนนี้รองรับในเรื่องของ เส้นทางเรื่องของทางกีฬานะฮะแบบ7โหมดด้วยกันเนาะแล้วก็รองรับในเรื่องของสภาวะทางอารมณ์ด้วยและเรื่องของแบตเตอรี่ใช้งานได้ยาวนานถึง10 วันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าตัว Fit 4นะครับ ส่วนตัว Fit 4 Pro นะฮะนี่เดี๋ยวเราให้ดูเลยนะครับ
Fit 4 Pro
ตัว Pro นะครับตัวนี้นะฮะก็ ค่าความสว่างจะเพิ่มขึ้นมานะครับจาก 2,000 เป็น 3,000 nit เลยนะฮะแล้วก็มีในเรื่องของ คลื่นไฟฟ้าหัวใจนะครับแบบ real time เลยทีเดียวนะแล้วมีในเรื่องของโหมดออกกำลังกายเรื่องของกีฬานะครับการแจ้งเตือนที่สมบูรณ์แบบขึ้นนะฮะแล้วแบตเตอรี่ใช้ได้ถึง10 วันเช่นกันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาถามสัมภาษณ์จากคนใช้งานจริงนะครับว่าเป็นไงครับผม นะครับ
ครับก็ที่มันจะต่างกับ Fit 4ธรรมดา ก็หลักๆก็จะเป็นโห
เชิญหมายเลข
นะครับผม
มดกีฬา 3 อย่างนะ ที่เป็นวิ่ง trail ดำน้ำลึกแล้วก็โหมดตีกอล์ฟ
6009 ที่ช่อง 1 ค่ะ
ซึ่งถ้าลูกค้าที่เป็นคอกีฬา 3 ชนิดเนี้ยจะตอบโจทย์มาก เพราะว่าถ้าเป็นอย่างโหมดตีกอล์ฟเนี่ยก็จะ เรารู้ถึง กรีนเอียงได้เลยนะ ว่าตีไปเท่าไหร่ แล้วก็พื้นสนามเป็นยังไง แล้วก็กรีนเป็นยังไงบ้างกว่าจะถึงกรีนเอียงไหม พื้นสนามเป็นยังไงบ้าง ก็ส่วนดำน้ำลึกก็จะเป็นเกี่ยวกับเฉพาะทางอยู่แล้ว แล้วก็วิ่ง trail นะครับ ที่ตัว Fit 4 Pro จะมีแต่ Fit 4 จะไม่มี นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับการอ่านจากคลื่นไฟฟ้าหัวใจนี่แหละของตัว ลูกค้าจะได้ในส่วนของการชี้วัดตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนในตัวของตัวการใช้งานมาก็ค่อนข้าง ดีเยี่ยมเลยนะครับ เพราะว่ามีโหมดเกี่ยวกับสุขภาพ แล้วก็เรื่องการออกกำลังกายต่างๆได้นะครับถ้าสุขภาพก็จะวัดเกี่ยวกับคลื่นหัวใจไฟฟ้านะครับ แล้วก็เป็นการนอน สภาวะทางอารมณ์ระหว่างวันได้ ว่าวันนี้เราเป็นยังไงอารมณ์ดีไหม ถ้าดีก็จะแสดงเกี่ยวกับตัว สัญลักษณ์ที่เป็น โหมดต่างๆนะครับ ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสแต่ถ้าเป็นโกรธก็จะเป็นแบบอารมณ์เสียหน่อยก็เป็นแบบ สีแดงๆอะไรพวกนี้ครับสัญลักษณ์แล้วก็ ในส่วนของตัว หน้าจอนะครับ 3,000 nit ก็จะแสดงในส่วนของตัว
หน้าจอได้ดี
สู้แดดได้ดีกว่าตัว Fit 4ธรรมดาที่เป็น 2,000 nit นะครับผมว่าน่าใช้งานมากครับตัวนี้
ก็สรุปแล้วโดยรวมถือว่าโอเคนะครับเท่าที่ฟังจากคนใช้งานจริงนะครับ นะวิธีการใส่ก็ไม่ยากเลยนะครับสวมใส่ตรงข้อมือแล้วก็เป็นเรื่องของตัวเซ็นเซอร์นี่เองนะฮะ โปรโมชั่นวันนี้มีอะไรบ้างครับสำหรับคนลูกค้าที่ใช้ True แล้วครับผม
ถ้าเป็นลูกค้า
นะ
True นะครับ ถ้าเป็นฟิต4ธรรมดาครับผมจะจ่ายสตาร์ทที่1,400เท่านี้ครับ1,790โปรโมชั่น599แต่ถ้าเป็นตัวฟิต4 Pro เนี่ยจะ4,890แต่ต้องใช้โปร899ครับ ครับ
ก็วันนี้นะฮะก็โปรโมชั่นมาฝากคนเพื่อนๆแล้วก็ในเรื่องของตัวนาฬิกาเนาะเรื่องของดูแลเรื่องสุขภาพนะครับ หลายท่านที่เป็นคนที่แบบชอบออกกำลังกายแล้วก็รักสุขภาพนะครับ แนะนำตัวนี้เลยเนาะ นะครับเป็นตัว Fit 4 Series นั่นเองนะครับผมนะฮะก็ท่านไหนที่อยู่แถวสะพานใหม่รามอินทรานะครับ หรือในเมืองนะฮะชานกรุงเทพก็แวะมาที่ True Shop หลักสี่ได้เลยนะฮะแล้วก็พบกับเราสองคนเช่นเคยนะครับ ก็เดี๋ยว EP หน้าครับว่าจะมาพรีวิวให้เพื่อนดูเป็นรุ่นไหนนั่นเองเนาะรายละเอียดหรือจะเป็นสมาร์ทโฟนหรือเป็นเรื่องของตัวแพ็กเกจรายเดือนก็ดีนะฮะก็เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับลาไปก่อนครับ
ครับ
ครับ